ว้าเสียงแม่กับนั้นบ่ได้ฟังตั้งหลายปีเสียงดีคือเก่าเนาะเจ้าก็ได้
เสียงบ่ตกจักเม็ดเลย
แต่ว่าสิขอเพลงอย่างเราก็เมื่อกี้นี่
เอาว่าใส่แม่กำนันรอเพลงเอวลานปัดกับเพลงยายแหลมสู่ฟังสนี
บ้านเอาแล้วเด้อ
โอ้ได้เลยได้เลยขอเตรียมมาหลายเพลงมือนี้
แม่นอีพ่อกับป้าแหวววะน่ะ
โอ้ย
ฉลองปีใหม่ม้วน
แม่นอีหลีตัว
เต็มที่แล้วเด้
ขนาดเลยช่วงนี้
ตาจ๋ายายจ๋า
ออยากยังให้บอกคอย
อีพ่ออีแม่กลับมาบ้านแล้วจ้า
เอาเถ่า
ไปห้า
หลา
ลูกมาฮอดบ้านแล้ว
ปีละ
หลาพ่อกับแม่
ไปล่ะไปไปครับพ่อกับแม่ซุเด้อนี่แม่กับนั่นคอยดีใจหลายลูกคอยสองปีแล้วบ่มาบ้านส่งแตะเงินมาใส่หนี่คือพระเจ้าเห็นนั่นล่ะ
สบายดีป่ะจ้าพ่อ
ดีใจน้ำเด้อลูกเต่ามาบ้านมือนี้พอดีละให้เขาได้มวนได้ฉลองปีใหม่น้ำเฮ้ามือนี้
แมน
มือนี่เต็มที่มูเจ้าอยากหยังให้สั่งข่อยข่อยจะบอกลูกก็เต้าก็ไปหามาสู่กิน
เอาก็ยังว่าอยากซอยจู
อุ้ยบ่อึดบ่อยากดอกซอยจุเอาแต่ว่าลูกหลานมาหอดเฮียนหอดซานก็คือโศกคือเศร้าตาย
มาพี่ลูกมา
เอามันบ่เห็นหน้าลูกมันหลายปีมันสิให้น้อยใจว่าจักแล้ว
แม่เตรียมได้อยู่ในกินไว้ถ่าหลายหลายได้ลูก
มาลูกมามาหอดบ้านเขาแล้วเอาเถอะลูกเขาคือแปลกๆ
พ่อครับแม่ครับ ผมขอโทษ
ขอโทษเรื่องอย่างระบาด
ขอโทษเรื่องอีหยังล่ะลูก
ที่ผมดูแลน้องบ่ได้
เอ้าคือว่าจังสัน
ดูแลไผบ่ได้
ไปน้ำกันไผบ่ดูแลไผเดี๋ยวนี้งามตาไปใส่แววเอ้ย
น้องไปใส่ละลูก
ไปยืนให้ยังอยู่หันละลูกมาหอดเฮือนหอดซ่านแล้วขึ้นมาหาพ่อหาแม่มาลูกมามาหาพี่หาน้องเขาไปตัวหาหลายแต่พี่น้องมาหาดีใจน้ำนี่
มานี่มาแม่ป้าให้ขายกินขนมปังปิด
มามามาลูกเป็นจังไหนมาหอดเฮือนหอดซ่านให้บ่ลูก
เอาเถอะ ลูกเขาคือพากันให้มันเป็นหยัง
ไห้เฮ็ดหยังแม่แห่งดีใจตัวสู่มาหอดเฮือนแล้วใส่ละน้องละลูกล่ะ
งามตาไปใส่
มึงไปใส่
น้องไปแวะตลาดติลูกฮะ
แววพาน้องแววพาน้องกลับบ้านแล้วจ้า
เออพ่อกับหัวจักว่ามึงพาน้องกลับบ้านอยู่
ใส่ละน้อง
ใส่ละงามตามันจะมามาพ่อหมูเนี่ยฮะเอา
โอ้ยโนแววเอ้ยมึงก็ตั้งสติแน่แล้วก็บอกให้แม่ฟังมันเป็นอีหยังมึงห้องไห้อยู่จังสี่ไปสิฮู้เรื่องบ่น้อ
ใส่มึงได้ห่ออย่างมาฝากก่อนของขวัญปีใหม่ได้เท่านี่เพราะว่าลูกห่อมาฝากเฮา
โอ้ย
ใส่ลูกมาเบิ่งดูของขวัญปีใหม่หรือเป็นห่อเงินบ่เท่า
เงินเขาส่งมาเพราะแห้งแล้ว
หัวท้องข้ามมันแต่สำคัญแค่ปาดหัว
ห่ออย่างเดียวลูกฮะ
ห่ออีหยังมันเป็นห่อปลาเสื้อปลาขาวจัง
บักไงเอาโลด
งามเธอ
งามตามันตายแล้วพ่อ
เฮ้ย
มาจังสันนี่ล่ะ
มาสั่งมาแท้
น้องไปหยังคือสิตาย
แปว คุณคือว่าแบบนั้นลูก มันมาเป็นแนวเอาเหรียญได้ไหม
แหวว มึงหล่อแม่เล่นแม่นบ่ฮะ
แม่ตายนี่จากแล้วลูก
เรื่องนี้มันบ่แม่นเรื่องสิมาหลอกกันเล่นเด้
มันบ่ บ่แม่
สมโอ มันบ่แม่นแม่นบ่ฮะน้องมันสิตายได้จังไดแหววมึงเฮ็ดแต่มาเว้าไปทั่วทีป
ใจเย็นๆเท่า ฟังลูกซะก่อนเท่า
เมีย พ่อ หมูเจ้าว่า ว่าต้องคอย ถูกหลอกไปขายตัว
เอา
คือว่าจังสัน
ไปขายโตจังไดอีเจสากับอีจงอางก็ว่าไปเฮ็ดงานร้านอาหารสนาลา
แม่สิไปเฮ็ดงานได้ล่ะลูก
แต่ว่า มันตัว
มันตัว
ตัว
มันตัว
เอา
เอาถึงหลอก
ลูกเอาตึกตัว
ว่าแล้วมันผิดสังเกตแต่มือที่แรกแล้ว
บางคมสันมันก็ถือเขาขัง ถือเขาคู่ค่ะ มันสีขาวบ่คอยคันว่าอย่าตามที่พวกมันซื้อ
คือพอคืนมาผ่าน คือพอคืนมาหาพ่อกับแม่ละลูก
เป็นหยังคือบ่ขึ้นมาหาแม่ สู้เป็นทรมานอยู่เฮ็ดหยังลูก
มาบ่ได้ กลับมาบ่ได้
เอา เอาคือพอเคยหูเรื่องนี้
เงินที่ส่งมาให้หมู่เจ้าได้ใช้ ก็เป็นเงินที่หมู่คอยขายตัว
โอ้ย
โศกร้าย อีหลามันป่วย มันติดโรคน้ำเขา เมีย พ่อ แววขอโทษ แววขอโทษที่แววดูแลน้องมาดีนะเมียแววขอโทษ
แหวว มันบ่เป็นความผิดของมึงดอกลูก ถ้าสิโทษ ก็ต้องโทษพ่อกับแม่ ที่มื้อนั้นบังคับสู้ไปเฮ็ดงาน ย้อนว่าอยากได้เงินมาใช้หนี้ใช้สิน ถ้าบ่จังซั่น เรื่องแบบนี้ก็คงบ่เกิดขึ้นกับครอบครัวของเรา น้องอีงามตาก็คงบ่มาตายแบบนี้ลูก
มันเป็นน้ำเฮาเท่า มันเป็นน้ำเฮาบังคับลูกไป
ตา ลูกของเรามาอยู่แล้วอีหลีที่เท่า
มันเป็นน้ำเฮาเท่า
เฮ็ดใจดีๆแม่จำเนียนพ่อจำนงเอ้ย
มันเป็นน้ำแม่นี่แหละลูก
พ่อ ป่าละโอ สิแตกมา ถ้าไล่บุญเป็นผุยพง คุกเข่าลุก น้ำตาไหล ปานว่าใจสิอยู่ เต้น ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้า มันดาตา เบื่อ ตาย
เหลือตัวนี้แล้วเถ่าเอ้ยมาหาเฮา
จับเอา กระดูกเจ้า ลูกสาวขึ้นแล้วก้าวจาก น้ำตาเอ้ย มึงเสียหูมอง ว่าแม่หักมึงสำได้ แม่หักเจ้าเด้อลูกหลาน หาแนวเปรียบบ่มีปาน ไปทำงาน ย้อนความถูก ลูกแม่ เอ้ย พัดตายซ้ำ
ทำใจดีๆไว้ก่อนนะเถ่า
คอยทำใจบ่ได้ดอกเขา ลูกมันก็ไปเท่าแล้วพอ ไผสิทำใจได้ มันไว้ไป เจ้า มอง แม่จำเนียนแค่จอ ลอ หอ กระดูกลูกคอย สิเอาไว้บนใด ดวงแก้ว ดวงใจ แม่สูบ่ได้อยู่น้ำเฮาแล้วลูก กอดเอาลาน ห้องห้องไห้ อีแม่ใหญ่เบิดความหวัง ตั้งสติจนมึนตา ว่าเป็นฝันและพระเจ้า แม่สิทำบุญให้ จงไปดีเด้อลูกแม่ นับตั้งแต่ เมื่อนี้ บ่ มีเจ้า แม่คือน้ำ ลูกแม่ เอ๋ย จังเป็นวาสนาหน่อยเนาะลูก
หักห้ามใจอีหล่าเอ้ย ที่มีชีวิตอยู่กับต่อสู้ต่อไป
ทำใจไว้ก่อนนะ
ทำใจซะแม่
ลูกเอากันตายได้จากแล้วนะ
ทำใจสาแม่จำเนียนเอ้ย
เฮ็ดจังไดมันก็ขึ้นมาบ่ได้แล้วล่ะ
มาคมสัน
เอานั่น
แล้วมึงนั่นเป็นผัวภาษาอย่างฮะ
ห่วยคือว่าจังซั่นบัดนี้
มึงคือมาดูแลลูกกู
เอา
เอา
ฮะใส่มึงเบิ่งมึงหาลูกกูกระโดดเนี่ยฮะ
ห่วยห่วยห่วย โอ้ยเป็นบ้าเหรอจะเอาแม่
ฮะ
เอาอย่าเลยนะ
กูออกแต่แม่ล่ะ โอ้ยฟ้าเมื่อกูสิฟาดจนเจ้าบาทซ้ำนี่ละนี่แม่ ตั้งแต่เมียมันตายมันก็เสียใจเพราะแห้งแล้วสิไปโทษมันจังไหนบอกคมสันนั่นแม่ โทษต้องโทษสูสองคนผัวกับเมียไล่เขาไปเฮ็ดงานมาใส่นี่นั่นน่ะ
ผมถือกดขี่ พวกมันสิขางามตา พวกมันสิขาผม ผมเป็นหยังไปหลายกว่านี้บ่ได้ครับแม่ ผมขอโทษครับแม่
ไอ้คมสันเรากับเบิดปัญญาสิซอยอีหลาคือกันละแม่
เสียใจหลายเด้ ที่ลูกคอยทา แนมทางอยากกอดแม่ บัดนี้แม่แม่มาตายจากแล้ว ด ดวงแก้วสิเพิงไผ
โอ้ยอีหล่า
แม่เคยมาก่อนบ่ได้ติแม่
มันเหลือโตนหลาน
แม่บ่น่าเลย ดวงใจหักแม่ ดวงใจอยากกอดแม่ เป็นอย่างแม่ต้องมาตายแบบนี้ดิแม่
พ่อจำนงแม่จำเนียนเอ้ย ข่อยเสียใจนำเด้อ ครอบครัวข่อยก็มีส่วนเหตุให้งามตามันตาย มาเล่งหลัดหนี้สิน ขอโทษหลายๆเด้อพ่อจำนงแม่จำเนียน
บ่เป็นอย่างดอกแม่กันนะเนย งามตาลูกหลาน พ่อกับแม่ขอโทษเด้อที่ไปสร้างหนี้ยืมสิน ให้ลูกตกระกำลำบากจนตาย ท่านชาติหน้ามีจริงกลับมาเกิดเป็นลูกพ่ออีกนะเด้อลูกหลาน
ขอให้ ดวงวิญญาณของงามตา ไปสู่สุคติเด้ออีหลาเอ้ย
ในนิทานนอเรื่องนี้ บ่ได้แต่งเสียสีภัย ในสังคมในอยู่ โลกคน มันวน ปริศนาสีดำคุณ อิทธิพล คนแล้ว สู่ ความยิ่งใหญ่จนลืมตัว ตัณหามัวมืดแปดด้านศีลธรรมนั้นแม่นบ่ มี สัจธรรมในโลกนี้ที่แน่วแน่คือความตาย คนทั้งหลายบ่นี้ลูก พุทธองค์เพิ่นยังเสีย ผู้มี มนทินกลัว ไปขายตัวอย่าซ้ำเตือน คือนิทานเรื่องนี้ย้อนเป็นหนี้จังวุ่นวาย วิบากกรรมซ้ำเติมหายเลยตายจากสงสาร ด้วยอาการโศกสูโลกภัย มันลุม เรา ลูกหลานเอามาเล่น เป็นนิทานคติ อยู่ บ่ได้ไปลบหลู่ ผู้เพิ่นเป็นคื เรื่องนี้ เพียงมาเล่นเพื่อมวลพัน ผู้ฟัง
เอาสวดๆจากบาทนะครับพี่น้องครับ